สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะให้ดูแม่พิมพ์อีโมจิของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้เราปั้นให้ดูจากแม่พิมพ์ตัวนี้ไปแล้ว แต่สำหรับใครที่พลาดไปนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูคร่าวๆนะคะ ตัวนี้เป็นดิน silt clay ที่เรานำมาใช้กดลงในแม่พิมพ์ ส่วนตัวแล้วออกมาดีมากเลยทีเดียว เนื้อ silt clay ก็เนียนด้วย แต่ต่อไปเนี่ยเราจะทดลองใช้ Rubber Clay ดูซิว่าผลมันออกมาแล้วจะได้เหมือนกันไหมหรือว่าดีกว่า ตัวนี้เราเดินเจอมาโดยบังเอิญในร้านของเล่นนะคะ เลยอยากเอามาลองรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ของเราใช้เป็นสีเหลือง ส่วนเพื่อนๆก็อาจจะลองใช้ clay หรือดินน้ำมันแบบอื่นดูก็ได้ ได้ผลอย่างไรก็มาบอกกันบ้างนะคะ Rubber Clay ตัวนี้เราอาจจะต้องปั้นวอร์มมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันนิ่มขึ้น เหมือนดินน้ำมันถ้าเราไม่ปั้นมันก็จะแข็งหน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ Rubber Clay ตัวนี้มีข้อดีตรงที่เราสามารถนำกลับมา reuse ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยหลังจากที่แข็งตัวแล้วเราก็สามารถนำไปจุ่มลงในน้ำร้อน หรือว่าใส่ในไมโครเวฟก็จะกลับมานิ่มเหมือนเดิมแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเริ่มที่ปั้นเป็นรูปบอลก่อนเนาะ เรามาดูซิว่าเอาหน้าอีโมจิอันไหนดี เอาหน้ายิ้มดีกว่า และอีกอันนึงก็ เอาเป็นที่ใส่แว่นตาแล้วกันนะ เอาเป็นตัวนี้ โอเค ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดลงไปในแม่พิมพ์ อันนี้ขนาดพอดีพอดีเลยนะคะเนี่ย ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน จากนั้นก็จะแกะออกมาดูกัน สวยงามเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูอีกอันซิว่าเป็นยังไงนะ สวยงามอีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวหยิบให้ดูทั้งสองอันเลย ต่อไปนะคะ เราจะนำไปใส่ลงในน้ำให้แข็งตัวค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แข็งตัวขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ยังยืดหยุ่นนิดๆนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่ายังไงกัน ตัวโปรเจกต์นี้ไว้คราวหน้าเราจะลองหา clay แบบอื่นๆมาลองให้ได้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ส่วนใครที่อยากให้เราลอง clay ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ